กองทัพภาคที่สี่เร่งช่วยโรงงานยางพาราในพื้นที่ภาคใต้ขนถ่ายยางพาราอัดแท่งไปเก็บในคลังสินค้าจังหวัดชลบุรีเพื่อสามารถรับซื้อยางพาราจากเกษตรกรได้เพิ่มขึ้น พลเอกปรีชาจันโอชาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยผู้แทนหน่วยงานที่รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหายางพาราตกต่ำลงพื้นที่ตรวจสต็อกยางพาราที่บริษัทเซาท์แลนด์รับเบอร์จำกัดอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาหลังจากได้ประมูลยางพาราตามโครงการมูลภัณฑ์กันชนเพื่อแก้ไขปัญหายางพาราตกต่ำอย่างไรก็ตามจากการที่โรงงานหลายแห่งมีพื้นที่จัดเก็บไม่เพียงพอทำให้ไม่สามารถรับซื้อเพิ่มได้จึงส่งผลกระทบต่อชาวสวนยางกองทัพภาคที่สี่จึงเข้ามาช่วยขนถ่ายยางอัดแท่งจากภาคใต้ปริมาณ สองหมื่น ตันไปจัดเก็บในคลังสินค้าขององค์การสวนยางที่จังหวัดชลบุรีซึ่งจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบหก วันเพื่อให้โรงงานสามารถประมูลยางพาราจากเกษตรกรได้ต่อไป